ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมนะวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงนะครับถ้า ROV นะครับ X กับ Jujutsu Kaisen นะครับหรือว่ามหาเวทผนึกมารนะครับผมนะโอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับยังไงฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับผมก็อย่างที่รู้กันนะครับ ROV นะครับผมนะได้มีการ collab นะครับ X กับอนิเมะหลายเรื่องมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Sword Art Online นะครับผมนะที่มีการ collab ด้วยกันถึง 2 รอบด้วยกันนะครับผมหรือว่าอุลตร้าแมนนั่นเองนะครับผมนะ ROV ก็ X มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่าอนิเมะชื่อดังนะครับผมนะดาบพิฆาตอสูร Demon Slayer นั่นเองนะครับผมนะ ROV ก็ได้จัดไว้แล้วเหมือนกันนะครับรวมถึงนะครับ Bleach นะครับผมนะและ One Punch Man นะครับผมนะ ROV ก็บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มให้แน่นอนนะครับผมนะล่าสุดนะครับที่มีการ collab ล่าสุดนะครับก็คือ Sailor Moon นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับอนิเมะชื่อดังนะครับผมนะที่มาแรงไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะก็คือ Jujutsu Kaisen หรือมหาเวทผนึกมารนั่นเองนะครับผมตรงนี้ผมก็คิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่ ROV นะครับผมนะจะมีการ collab ร่วมด้วยนั่นเองนะครับผมนะตัวละครนะครับผมก็บอกเลยนะครับว่ามีแต่ตัวเท่ๆเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาจารย์โกโจนะครับผมยูจินะครับเมงูริหรือว่าโนบาระด้วยกันนั่นเองนะครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะ ROV เนาะก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับผมรวมถึงนี่ด้วยนะครับผมนะที่เป็นการ new skin นะครับผมนะแต่ว่าไอ้รูป new skin ของอนิเมะ Dimension Breaker ตรงนี้ที่เจมเขาบอกนะครับว่าจะมีการ collab ตัวที่ 6 เนาะมันไปคล้ายนะครับผมนะกับอาจารย์โกโจนั่นเองนะครับนะเพื่อนๆดูนะครับว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงไหมนะครับที่อาจจะเป็นอาจารย์โกโจนะครับหรือเข้ามาอนิเมะแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าเกี่ยวนะ แต่ที่รู้เนี่ยมีการ collab นะครับผมนะ X กับอนิเมะชื่อดังแน่นอนนะครับสำหรับปี 2024 นี้นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้นะครับผมนะที่อาจจะเป็นมหาเวทผนึกมารก็ได้ หรืออาจจะเป็นอนิเมะเรื่องอื่นก็ได้นะครับผมตรงนี้เพื่อนๆสามารถมาคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับผมจะพาไปดูนะครับเอฟเฟกต์คร่าวๆถ้า ROV นะครับมีการนะครับ X กับมหาเวทผนึกมารนะครับผมนะเป็นเกมนะครับของ Mobile Legends นั่นเองนะครับผมนะก็ตรงนี้อาจจะมี skill ที่คล้ายคลึงกันนะครับผมนะก็เพื่อนๆสามารถดูได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับผมนะถ้าเกิดเข้ามาจริงๆนะครับผมนะจะได้เป็นตัวละครตัวไหนในเกม ROV นั่นเองนะครับ
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ วันนี้พี่มีเพจขาย ID เกม ROV มาแนะนำ ID skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง 30 บาท มี ID ให้เลือกชมมากกว่า 200 ID หน้าเพจนี้เลย เพจ TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ID มีประกันหลังการขาย และเพจรับซื้อ ID ROV ราคาร้อน ย้ำว่าราคาร้อน ได้เงินทันทีหลังการขาย มีแบบไหนมาเสนอที่เพจได้เลย TP7 รับซื้อขายเกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม
โอเคครับผมอันนี้ก็จะเป็นตัวละครนะครับผมจาก Mobile Legends นั่นเองนะครับอันนี้เป็นยูจินั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาดูซิว่าถ้าเกิด ROV เอาเข้ามาแล้วเนี่ยผมคิดว่า Effect Skill เนี่ยก็คงไม่ต่างกันนั่นเองนะครับผมนะนี่เป็นไงใส่พลังใส่เวทนั่นเองนะครับผมนะก็น่าจะเป็นแบบต่อยปกติเนาะพระเอกนี่แทบจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับผมนะปกติเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับผมนะไม่มีอันนี้ด้วยนะประกายทมิฬใช่ไหมอันนี้คือผมขออนุญาตเท้าความก่อนเนาะผมอ่ะก็ดูนะแต่ผมไม่ค่อยรู้เขาเรียกนะ skill ต่างๆนั่นเองนะครับพอรู้บ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ซูคุนะนะครับผมนะก็น่าจะแบบกลางในของซูคุนะนะแต่ว่ามันดูไม่ค่อยสวยนะอันนี้พูดตรงๆแล้วกันนะครับผมนะดูท่าเดินก็รู้แล้วนะครับว่าเป็นของซูคุนะนั่นเองนะครับผมนี่เห็นปะเห็นไหมมีเอฟเฟกต์ของซูคุนะขึ้นมานั่นเองนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับต่อมาครับผมนะก็เป็นอาจารย์โกโจนั่นเองนะครับบอกเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์ของ Mobile Legends เนี่ยเอาเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าสวยมากนะครับโดยเฉพาะถ้าเปิดตัวนี้แบบอลังการมากนะครับผมคิดว่าถ้าเกิดเอาเข้ามาเนี่ยคนน่าจะซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของกันเยอะมากนะครับยังไง GM ต้องเอาโกโจเข้ามาแน่นอนนะครับผมเพราะว่าคนชอบเยอะมากจริงๆนะครับผมนะที่สำคัญเนาะเอฟเฟกต์ skill เนี่ยมีนี่ด้วยนะครับเป็นสายเวทหมุนทวนนะครับผมนะสีแดงนั่นเองนะครับเป็นไงโคตรเท่นะครับผมนะที่สำคัญมันจะมีหมุนไอสายเวทหมุนตามด้วยใช่ไหม แต่ว่านี้ไม่มีนะแต่ที่รู้อันเนี้ยมันมีอันนี้ด้วยนะครับสายเวทแบบทำลายล้างสีม่วงอ่ะเนี่ยเดี๋ยวดู ulti นะครับผมนะโคตรเท่นะครับผมส่วนอันนี้ผมไม่มั่นใจนะว่ามันคืออะไรนะครับใช่มูเกนไหมอันเนี้ยหรือว่าพลังเวทประตูน้ำ <laughs> อันนี้ผมไม่มั่นใจต้องขออภัยด้วยนะครับผมนะใครรู้ก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมดูอย่างเดียวนะแต่เอฟเฟกต์เขาเรียกนะ skill ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยรู้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดู ulti กันนะครับเนี่ยทุกคนโคตรเท่อันนี้นะครับผมบอกเลยว่ายังไงนะครับเอาเข้ามาใน ROV GM ต้องมี เอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมนะเพราะว่ามันแบบโคตร rare นะครับนะสำหรับอันนี้เนาะแล้วแบบเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นถ้าเกิดของเอาเข้ามาผมคิดว่าเป็นยอนไหมถ้าเกิดมันจะตายไกลขนาดนี้นะครับ ต่อมาครับผมนะก็จะเป็นเมงูมินั่นเองนะครับผมนะก็มีการเรียกชิกิงามิใช่ไหมทุกคนเขาเรียกแบบนี้ใช่ไหมผมก็อ่านไปด้วยดูไปด้วยเลยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นการทำสัญลักษณ์มืออะไรต่างๆนั่นเองนะครับที่มีการเรียกออกมาอะไรแบบนี้ทุกคนนะก็จะเป็น ที่เราเคยเห็นในอนิเมะบ่อยๆเลยนั่นเองนะครับผมนะนี่เห็นไหมก็จะมีนกกับหมาป่านั่นเองนะครับผมนะก็ถือว่าเอฟเฟกต์นี้ทำมาดีนะของไทยนี่ผมคิดว่าถ้าเกิดเข้ามาใน ROV ผมก็ไม่รู้เลยนะครับว่า เมงูมิเนี่ยจะเข้ามาเป็นฮีโร่ตัวไหนนะครับผมนะก็เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์กันได้นะครับนี่เห็นไหมให้ดูเอฟเฟกต์กันนะครับถ้าเกิดเข้ามาในเกมคิดว่าอารมณ์มันก็ไม่คล้ายๆกันนะครับผมนะเพราะว่า skill อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นเอามาจากต้นฉบับอนิเมะเลยนั่นเองนะครับผมนี่โคตรสวยนะครับผมนะก็ถือว่าไม่แย่เลยนะครับผมนะสำหรับตรงนี้นะครับผมแล้วก็ต่อมาครับผมนี่อันนี้จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะครับที่แบบเห็นชัดมากขึ้นนะครับโคตรสวยนะครับสำหรับตรงนี้เนาะต่อมาครับผมนะเป็นของโนบาระนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นการแบบ ใช้ หุ่นเชิดใช่ไหมหุ่นฟางตะปูค้อนนะครับผมนะเป็นการแบบพลังใช้ไสยเวทนะครับผมนะมีการแบบเขาเรียกเอาของของศัตรูมาเนาะแล้วก็แบบอัดตะปูเข้าไปตีทุบอะไรต่างๆนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับคิดว่าเท่นะสำหรับเอฟเฟกต์อันนี้นะครับผมมันดูแบบไม่ได้หวือหวานะแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างสวยนะครับผมนะสีสันเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมคิดว่านะครับถ้าเกิดเข้ามาในเกม ROV เนาะก็ไม่แพ้กันเลยนะครับผมนะคนน่าจะชอบด้วยนะครับที่สำคัญเนาะก็เป็นอนิเมะที่คนชื่นชอบหลายคนเลยนั่นเองนะครับโดยเฉพาะผมในช่วงนี้ผมก็ดูอยู่เนาะก็เดี๋ยวใกล้จะจบซีซั่นที่ 2 แล้วด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์คร่าวๆนะครับของตัวละครทั้งหมดนะครับผมโอเคครับผมแล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะครับผมนะก็คือถ้าเกิดสมมุติว่ามหาเวทผนึกมารเข้ามาจริงๆนะครับแล้ว 4 ตัวละครในอนิเมะมาเนี่ยก็คือโกโจยูจิเมงุมิแล้วก็โนบาระเข้ามานะครับคิดว่าจะเป็นฮีโร่ตัวไหนในเกม ROV เนาะตรงนี้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับและสำคัญผมคิดว่าก็น่าจะมีแจกฟรีเหมือนปกตินะครับผมนะโอเคแต่ที่ผมมั่นใจอยู่ 2 อย่างเนี่ยไม่เชิงมั่นใจหรอกแต่โอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะครับก็คือเดี๋ยวเรามาพูดถึงโกโจก่อนแล้วกันนะครับผมนะคิดว่ามีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยนะครับที่นะฮะอาจจะเป็นนะครับผมนะของ d l a c นั่นเองนะครับผมนะเพราะว่า skill อะไรต่างๆเนี่ยมันเอื้ออำนวยกันเลยนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น ulti ของ d l a c นะครับผมนะรวมถึงการวางโล่ก่อนที่จะ ulti อีกทีหนึ่งของ d l a c ใช่ไหมก็คล้ายๆกันเลยนั่นเองนะครับโดยถึงแบบว่ามีลูกกลมๆเป็นการปล่อยบอลอะไรต่างๆนะครับเหมือนโกโจนะครับผมนะที่ใช้แบบไสยเวทอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนาะที่มีความเป็นไปได้เลยนะครับก็คือยอนนั่นเองนะครับถือว่ามันจะแบบไม่ได้แบบคล้ายคลึงอะไรมากมายนะครับแต่ ulti ของยอนผมคิดว่าก็เอื้ออำนวยนะครับผมนะกับเอฟเฟกต์นะครับผมนะ skill นะครับผมนะพลังของโกโจนั่นเองนะครับผมนะส่วนต่อมาครับผมนะก็คือยูจินะครับผมนะยูจิเนี่ยผมคิดว่าไปทางไหนไม่ได้เลยนะครับนอกจากลาสนะครับผมนะแต่ที่สำคัญนะครับลาสเนี่ยได้อนิเมะหลายเรื่องเลยนะครับเพราะว่าเอาจริงนะพระเอกอ่ะส่วนใหญ่ได้เป็นลาสเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไซตามะอ่ะตัวหลักนะครับหรือว่ากรใช่ไหมทุกคนเนาะเพราะว่าอ่ะหนึ่งนะครับผมพระเอกเนี่ยพลังส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีเนาะส่วนใหญ่ใช้หมัดนะครับผมนะส่วนใหญ่ใช้แบบเขาเรียกอะไรพละกำลังค่อนข้างสูงใช้มือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรนะครับและที่สำคัญยูจิเนี่ยก็ใช้มือเปล่าด้วยนะครับผมนะเป็นการต่อยพลังไสยเวทอะไรต่างๆนั่นเองนะครับคิดว่าร้านเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยถ้าเกิดยูจิเข้ามาก็อาจจะเป็นร้านอีกเช่นเคยนะครับเพราะว่าสกัดเนี่ยผมคิดว่าตัวโมเดลเนี่ยมันใหญ่เกินไปกว่าที่จะเป็นยูจินะครับผมนะเพราะว่าไม่งั้นละไอ้กรเนี่ยเข้ามายังไงก็น่าจะเป็นสกัดไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะส่วนเมงุมินะครับผมนะกับโนบาระเนี่ยผมคิดว่าอันนี้เดายากมากๆเลยนั่นเองนะครับผมนะเพราะผมก็ไม่มั่นใจเลยนะครับว่าจะมีฮีโร่ตัวไหนนะครับผมนะที่ใกล้เคียงนะครับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับผมนะ skill ของ 2 ตัวละครนี้นะครับผมนะเพื่อนๆคิดว่าเมงุมินะครับผมนะกับโนบาระเนี่ย เป็นตัวไหนก็สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนั่นเองนะครับผมนะส่วนตัวไหนที่แจกฟรีใช่ไหมผมคิดว่าเป็นไปได้สูงเลยนะครับผมพระเอกส่วนใหญ่ไม่ค่อยแจกฟรีเนาะส่วนใหญ่จะไปแจกแบบพระรองต่างๆนะครับผมนะก็ไม่แน่อาจจะไปแจกเป็นแบบเมกุมินะครับผมนะหรือไม่แน่ก็โนบาระนะครับผมนะคิดว่า2ตัวละครเนี่ยถ้าเกิดเข้ามาเนี่ยคิดว่าอาจจะแจกเนาะโกโจยังไงไม่แจกแน่นอนเพราะว่าตัวขายดีแน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับวันนี้นะครับผมนะผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะครับผมนะก็ข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPP ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ แล้วเจอกันบ๊ายบายครับ
Focus on yourself first.